นางเอกไม่ได้กดอะไรเลยค่ะ หมายถึงว่าไปกดรับแล้วมันเข้าไม่ได้ไงคะ ไม่ได้กดเชิญไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวแพรลองรับคนนี้เข้ามาก่อน เนี่ยยังเข้าได้เลยอ่ะพี่คนนี้เนี่ย สวัสดีค่ะพี่
สวัส
อุ้ยสวัสดี
ดีค่ะก็เข้าได้นะคะ
แหมไม่หลับไม่นอนนะคะ
ไม่อยู่ฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อสบายดีนะคะ
สบายดี
โอเคโอเคค่ะ
โอเคให้น้องซันกดขอเข้าร่วม
กดแล้วแต่
ง่ายๆเอง
กดรับแล้วมันไม่ได้อะไม่รู้มันเป็นไรเจ้าที่แรง
อันนี้ ทำไมพี่ทำได้ลองดูลองดูเดี๋ยวให้เดี๋ยวออกแล้วให้น้องซันเข้ามา
โอเคโอเคค่ะ
โอเค ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่กดออกยังไงอะ ไม่สามารถเพิ่มแขกรับเชิญได้พวกเขาไม่สามารถเข้าร่วมเพจภาพได้ขนาดนี้ มันเพราะอะไรอ่ะ พระเอกมาแล้ว มันต้องเป็นที่ เฟซ มันต้องเป็นที่เฟซของซันแล้วแหละ มันต้องเป็นที่เฟซของพระเอกแล้วคิดว่านะ เพราะเรากดรับคนอื่นมันก็ได้อะค่ะ มันก็ได้ FC เริ่มศูนย์แล้วเด้อ แต่ว่านางกดเข้ามารัวมากนะ เฮ้ย ไม่ใช่จะได้แล้วเหรอ ผม เต็มที่แล้วครับ พูดคือมาก เนี่ยมันกดได้แล้วนะเมื่อกี้อ่ะ เข้ามามันยังไงอ่ะ มันเข้ามาไม่ได้เหรอ เมื่อกี้กดแล้วนะ ขับรถมาหลายคู่เลย สงสัยพญามากแล้วห่วงข่อยบ้าง พญามากห่วงแพ้ผ้าเดี๋ยวมือนั่นกันฟินจนเฟซล่มเนาะ พระเอกกดแล้วนะมันรออยู่เนี่ย มันรอเข้าอยู่เนี่ย มันยังไงเนี่ย เอ็นดูดิ เอ็นดูจริงๆนะ ดูนางพิมพ์อะไรเนี่ย ผมก็เห็นเต็มที่แล้วครับ น่ารักเนาะ เออ อุตส่าห์พิมพ์อ่ะ มันเป็นที่เน็ตไหมคะพระเอก มันเป็นที่เน็ตพระเอกไหม มาไม่ได้ มาบ้านนางเอกไม่ได้ พระเอกเขาอยู่ชัยนาทค่ะ มันไม่ได้อยู่ใกล้กันค่ะ คนอื่นเข้าได้พระเอกเข้าไม่ได้คนเดียวงงไหมเออ แล้วจะให้ทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวแพรลองกดเพิ่มดูดีไหมพระเอก เอาของพ่อมาขอขึ้นก็ได้ครับเอาลองดูสิลองเอาโทรศัพท์พ่อมาขอขึ้นสิ มีความพยายามมากอ่ะ เออ เฮ้ยเขาน่าอุ้ย ลองเอาของพ่อจริงๆด้วยอ่ะ น่าเห็นไหม นี่ พยายามมากเฟซคุณมีปัญหาค่ะ
ไม่มีครับ สวัสดีทุกคนครับ ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีความพยายาม
ไม่มันไม่มีปัญหา มันไม่มีปัญหาแต่เหมือนว่า
ปรบมือให้เลย
มันเหมือนว่าเราขอแบบขอชนตั้งแต่แรกแล้วเหมือนประมาณว่ามัน แล้วเราขอรัว
นี่ไม่ได้ขอเห็นขอมาก่อน
ไม่ ขอสันขอ มันขอรัว
น่าจะขอรัว น่าจะกดรัวปะ
ก็มันไม่ได้คำตอบเลยต้องขอรัว
อืมคำตอบอะไร
ไม่หมายถึงว่าไม่หมายถึงว่ามันไม่ได้ตอบรับมาไงอันเนี้ย ทุกคนครับผมก็คือเต็มที่มากมันแบบหาไม่ได้หาไม่เจอเลยอะ
เอ็นดูมากไหม แบบไปขอโทรศัพท์พ่อเขา น่าเกลียดมาก พ่อเลยไม่ได้ดูอะไรเลย
ยืมของพ่อเพราะว่าเหมือนของซัน มีปัญหาน่าจะการที่เราขอแบบขอเยอะๆ สวัสดีทุกคนนะครับ
แต่พรุ่งนี้เรามีนัดไลฟ์สดกันนะคะทุกคนก็จะมีพาไปดูสถานที่ไอ้ ตรงจัด meeting กันนะคะ
ครับ
11 โมงมาทันไหมอะ
พรุ่งนี้ซันมีไปซันมาธุระด้วยน่าจะทันครับ
มาธุระที่ไหนอะรังสิต
เต้นบางบัวทองครับ
อ๋อ ถ้างั้นก็11 โมงนะ ประมาณนั้นเพราะว่าแพรไป
น่าถ้าทันก็เดี๋ยวว่าอีกทีครับน่าจะทัน
ทันก็ถ้าไม่ทันก็เที่ยงน่าจะได้อ่ะก็เที่ยงก็
อะไรทัน สวัสดีทุกคน นะครับ
โอ้กรี๊ดกราดกันใหญ่เลยนะ
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มี ตัวแทนแฟนคลับมั้งที่นครสวรรค์เอาดอกไม้มาให้ตกใจมากตอนแรกอะ เราอะเช็คเสียงก่อนเพราะว่าเสียงมันจะก้องมันเป็นตรงกลางแล้วมันเป็นการเปิดงานกีฬาใหญ่มากเลยนะแล้วตอนเนี้ยก็กำลังโฟกัสตรงนี้อยู่แล้วเห็นคนถือช่อดอกไม้คิดว่าเขามาให้นักกีฬาแล้วก็เดินมาบอกว่า
อืม
เนี่ยมาแบบจากเหมือนเป็นตัวแทนบ้านคู่จิ้นอะไรนะเขาฝากมา แล้วเขาให้กำลังใจด้วยนะให้กำลังใจด้วยเหมือนไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นใครนะแต่เขาเหมือนเป็นอาจจะเป็นตัวแทนมาหรือเปล่าอาจมีคนฝากเขามาหรือเปล่า
เออ
หรือว่าตัวเขาเองอันนี้ไม่รู้แต่เขาพูดเป็นกำลังใจให้
อืม
ใช่แล้วเขาทำใหญ่มากทุกคนใหญ่แบบเบ้อเลย
มันสูงมาก เลยนะ แล้วแบบ ถ้าให้น้องอ่ะไม่เคยได้หรอกช่อใหญ่ขนาดนี้อ่ะเอาจริง
ไม่ได้อยู่แล้วแต่เดี๋ยวเขาเตรียมเอาไว้เห็นเขาบอกว่าเขาจะเตรียมเซอร์ไพรส์เอาไว้ เอางี้ป่ะล่ะเดี๋ยวผม แกะไป20ให้แล้วผมขอช่อดอกไม้ไว้ ไม่ก็คือจะได้โอเคใช่ไหมเอาผมขอช่อดอกไม้เพราะช่อใหญ่
ๆค่ะไม่ได้ค่ะ งอนแล้ว ทีมสีอะไรแม่แพ้เอาทุกคนออกความคิดเห็นช่วยกันหน่อย ต้องจองนะคะ meeting ต้องจองก่อนนะเพราะว่าแพรจะได้เตรียมของที่ระลึกให้ทุกคน มีของที่ระลึกให้ทุกคนแล้วก็ จะมีการจับฉลากว่าใครจะได้อะไรแต่ว่าเป็นของที่น่ารักอะไรคือทุกคนเห็นแล้วต้องคิดว่าต้องแบบว่าต้องอยากได้อะค่ะ พระเอกก็ยังไม่รู้หรอกตอนนี้ว่าคืออะไรฉันก็เพิ่งคิดกับคูเตอร์วันเนี้ย
แต่ว่าเดี๋ยวซันอยากซันทำไมเขาซันของไม่ได้เพราะอะไร
ไม่รู้ดิ
อ่ะปุ๊บอ่ะซันลองกดแล้วเนี่ย ขึ้นปะ
เอ้า มันจะขึ้นมาถามเลยเหรอเดี๋ยวลองกดดู
ไหนๆล อง จะดาวเครื่องนี้ให้พอครับ
ให้มันบอกว่าเชื่อมต่อไม่สำเร็จ
ไม่เป็นไรก็คุยนี่ไปดีกว่า
เจ้าที่แรง ล่าสุดจะเอาเงินให้พะนะ เมื่อกี้บอกอย่างนะเมื่อกี้พิมพ์อย่างมานะลองบอกดูลองพูดเป็นภาษาพูดดูสิที่พิมพ์มาน่ะ
ล่าสุดสิเอาเงินให้พะนะใช่ปะ
<laughs> ไม่ที่ซันพิมพ์มาน่ะซันลองพูดสิ ที่บอกว่าผมกระเฮ็ดเต็มที่แล้ว
ผมก็เฮ็ดเต็มที่แล้วด้วยครับ
เออ คืออีหลี คืออยู่เด คิดถึงด้วยครับแม่แม่น้องฮาร์ด พี่เอาชมพูเหรอพี่ดาวแปลว่าเอาสี ธีมไหมนั่นไหมล่ะ
ไปเลย
ธีมที่ไหม
ทุกอย่างอะไรทุกอย่างต้องเป็นสีชมพูครับเพราะว่ามันเป็นสีแห่งความรักน้องเบนซ์น้องเบนซ์
อืม
เรานี่ทุกคนครับ ผมกลับมานะคุณเบนซ์โทรหาผมว่าเฮ้ยซันเรามีงานอีกเมื่อไหร่นะผมบอกเฮ้ยเราไปทำงานเลยอย่าไปมุ่งแบบนั้นแค่นี้เขาก็ด่าพอทนแล้วเบนซ์เอ้ย
จริงเหรอนี่นางโทรมาถามจริงเหรอ
ผม อะไรนะ
นางโทรมาถามจริงเหรอว่ามีงานวันไหนอีกเงี้ยเหรอ
ก็แซวกันเล่น น้องเบนซ์เขาจะไปไม่ยุ่งหรอกเขาตั้งใจทำงาน อ่ะทุกเอ้ยเห็นตอนนี้หายเครียดไหมตอนนี้หายเครียดยังเรื่องเพจเรื่องอะไรเงี้ยว่าจะไม่พูดถึงแล้ว
ไม่เครียดแล้วค่ะ
ไม่เรา ก็แบบกลับมาใช่ไหมเฮ้ยเรากับเบนซ์ไปจกที่แรงหรือว่าเราเป็นตัวปัญหาวะแม่งไลค์ก็ <laughs> ไลค์ก็ดับสุดตอนปลายสุดท้ายนี่เพจเขามีปัญหาอีก ไม่ <laughs> มันก็คิดแกถ้านั่งแบบคุย คำขับกับเบนซ์อะแต่คิดในแง่ว่า ของซันอะเคยเป็นอยู่ครั้งหนึ่ง แล้ว เหมือนว่า เหมือนเขาแก้ไขให้อะซันเอาไปแก้ไขเอาไปแก้ใน มันจะมีคนแก้ไขให้อะแต่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะมันถึงจะ กลับมาทุกอย่างซันว่ามันแก้ไขได้แต่ความเป็นจริงแล้วว่าคำว่าสำหรับผมคำว่าแพรวๆแล้วโซเชียลสำคัญไหมที่สำคัญ แต่มันก็แบบคุณอยู่ได้ตั้งแต่สมัยที่มันเขียนคิ้วโก่งๆแล้วมันไม่มีโซเชียลคุณยังอยู่ได้ยุคนั้นอะไม่อยากให้มีรอยยิ้มไม่อยากให้เครียดไงก็สมัยนั้นสมัยที่อยู่กับแม่อะที่มีสะพานโค้งหน่อยๆอะแต่ยุคนั้นโซเชียลไม่แรงอะคุณยังอยู่ได้เลยแสดงว่าคุณ mass แล้ว โซเชียลคุณก็มาคนเคยตามคุณแบบเนี้ยเขาก็มาตามคุณใหม่ได้ คุณมีเฟซตรงนี้เป็นหลักมันก็เทไปตรงนั้นอยู่แล้ว เอาสมัยสะพานโค้งอะจนตอนนี้คิ้วตรงแล้วอะ
<laughs> พอค่ะรู้แล้วค่ะ แหมย้ำจังเลยนะ มันก็สวยนะในยุคนั้นอะ
เออยุคนั้นถือว่าดูดีเลยก็มันเป็นแต่ละยุคนะเราไม่ได้ไปบูลลี่เราไม่ได้บูลลี่นะแต่แค่แบบคือคนเราอ่ะก็สวยในยุคนั้นแต่พอเราแบบเราโตขึ้นหรือว่าเรามาอยู่ในยุคปัจจุบันมันก็จะขำยุคนั้นถูกป่ะ
เออ
แต่ยุค นั้นมันถือว่าน่ารักไง ไม่ได้อวยนะแต่ก็หมายถึงมันคือเรื่องจริงอะถ้ายุคนั้นอะ
ยุคนั้นก็ที่หนึ่งละค่ะ
ครับ
ยุคโกงก็มา แกงแล้วหนึ่ง
ชัยนาทไม่หนาวนะครับทุกคนครับ มันแค่เย็นๆเฉยๆครับ
ยโสหนาวปะ ถ้าเปรียบเทียบกับชัยนาทอะ
ยโส แป๊บนะ ยโสเย็นกว่าลมแรงกว่า
อือฮึ
ลมแรงกว่า
แล้วดีไหมอากาศดีไหม
ซันว่า ซันชอบทุ่งนาชัยนาทก็มีทุ่งนาแต่อันนั้นมันเหมือนทุ่งนาจ๋าๆกว่ามันมีแบบ มันมีเห็นแบบเห็นป่าชัดกว่าบ้านซันมันเหมือนมันมองแล้วมันทะลุแบบทะลุป่าเลยอะมองเห็นป่าอะไรด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
นี่แฟนคลับไปจองโต๊ะแล้วนะเนี่ยแฟนคลับซัน
เอาวัน
อัน
ที่25ใช่ป่ะ
ใช่นะ เขาโอนจองโต๊ะแหละ
อืม ว้าว ตื่นเต้น แต่วันที่19ใครจะมาบ้างเดี๋ยวแพรปักหมุดให้นะ